สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ในโอกาสนี้ขอนำเรียนเชิญทุกท่านมา ที่งานสวดพระอภิธรรมศพ คุณชะเอม วสุนทราหรือแซ่ ตั้งนะครับ แต่ตอนนี้ประธานในพิธีนะครับคุณมนตรี นาคสมบูรณ์ก็เป็นประธานในพิธีในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ครับคุณมนตรีนาคสมบูรณ์ก็รักษาการ
ครับและลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญ
ตำแหน่ง อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ตอนนี้ดร.ธเนศทองหยดนะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระธรรมนะครับ ผู้อำนวยการการบินพลเรือนนะครับ
เจ้าภาพต้องขอขอบพระคุณ
ครับคุณศรีศักดิ์บุรณศรีศักดิ์นะครับ จุดธูปเทียน ที่เคารพศพนะครับ ชะเอม แซ่ตันนะครับ ที่วัดแหลมใต้อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
คณะเจ้าภาพขอขอบคุณสูงนะครับ
ศรีศักดิ์วัฒนวงศ์นะครับ